เขาจุดเทียนตรงนั้นเป็นที่นั่งวิปัสสนาของหลวงปู่มั่นค่ะ ระวังหัวนะคะ
เงินสดอย่างเดียวป่ะครับพี่
อ่าได้ค่ะมีโอนได้จ้า
อ๋อโอเค
กี่ท่านคะ
คนเดียวครับ
20เจ้า
ให้ไกด์พาเข้าถ้ำอะครับเท่าไหร่อะครับ
เจ้า 200ค่ะ
200
เจ้าจะมี
ต่อคนใช่ไหมครับ
ต่อไม่ใช่ถ้ามาห้าคนนะ200ถ้ามาคนเดียวนะก็200เจ้า
อ๋อ อ๋อโอเค
ถ้ามาสามคนก็200ค่ะ
อ๋อคือผมต้องเข้าไปลุ้นข้างในว่ามีกี่คนใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ
เจ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องการกี่คนเจ้า น้องขึ้นตรงนี้ทันไหมคะ
โอเคครับ
ไปชมหิ่งห้อยย้อยด้านบน เรามีตะเกียงมีไกด์
อ่าโอเค
แต่ถ้าเดินไม่ใช่เดี๋ยวป้าแนะนำให้เดินเองนะเราจะมีไกด์เราเช่าตะเกียงเข้าไป
อ่า มีไกด์อ่า อ่า
ตะเกียงเราเช่าไปหนึ่งดวง
ที่ผมถามมาคือ200ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้มีผมคนเดียวใช่ไหม
200เหมือนกันคิดเป็นดวงค่ะ
อ๋อ คิดเป็นดวงใช่ไหม
ถ่ายรูปสวยด้านบน จะขึ้นออกอ้อมตรงทางออก
ใช้เวลาเท่าไหร่อะครับ
อยู่ที่เดินถ้าถ่ายรูปก็20 นาทีถ้าเดินธรรมดาก็15 นาที
อืม
เพราะข้างในมีจุดถ่ายรูปเยอะ
อ๋อตรงนี้คือพี่ๆไกด์หมดเลยใช่ไหม
จ้าพี่ไกด์เป็นไกด์อาสา
อ๋อ
200นี่เป็นค่าตะเกียงเนาะ
โอเค
ส่วนไกด์ก็เป็นไกด์อาสาช่วยอยู่ที่น้องที่ออกมามีสินน้ำใจรางวัลให้ไกด์ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ อ่า ระยะทางเท่าไหร่อะครับพี่
ระวังหัวค่ะ
ครับ
ค่ะ
ระยะทางเท่าไหร่อะครับ
ก็นี่ก็แต่ตอนนี้375เมตรอย่างเรากลับทางเดิมนะคะ
อืม
แต่ตอนนี้เรามีทางออกข้างหน้าค่ะ
โหถ้าไม่มีตะเกียงนี่มืดแบบมองไม่เห็นเลยนะ
ค่ะ
ช่วงนี้คนมาเที่ยวเยอะไหมครับ
มีมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าหากว่าวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าท้องพระโรงเทวดานะคะและตรงที่เขาจุดเทียนตรงนั้นเป็นที่นั่งวิปัสสนาของหลวงปู่มั่นค่ะ
อ๋อเคยเป็นที่นั่งวิปัสสนาเหรอครับ
ท่านมานั่งวิปัสสนากันตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็เลย เอาองค์จำลองมาติดตั้งไว้ ไปพักกันก่อนค่ะ ต่อไปจะแนะนำก่อนนะคะถ้ำเรานี่จะมี3ประตูนะคะ ตรงนี้เป็นประตูแรกเขาเรียกว่าประตูสารวันเตี้ยลงค่ะ ระวังหัวระวังหลังนะคะ ต่อไปตรงนี้เป็นหินรูปสัญลักษณ์ของถ้ำม้าค่ะ ดูปั้นท้ายจะเหมือนม้า ดูข้างหน้าลงมาจะเหมือนแมวน้ำนะคะ
อ๋อ
จ้า ต่อไปตรงนี้เป็นหินดอกบัวตูมค่ะ
อ๋อก็คือหินตรงโซนนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ จะมี ดอกบัวตูม ระวังหัวนะคะ
ครับ
ต่อไปตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าหินสิงโตนำโชคหรือว่าพญาสิงโตค่ะ
อ๋อส่วนหัว
ตรงนี้ ค่ะนี่หัวลำตัวหาง
อืม
มาทางนี้เลยค่ะ ต่อไปลานกว้างๆตรงนี้นะคะเขาเรียกสนามกีฬาเทวดาค่ะ
โอ้กว้างมาก
ต่อไปข้างหน้าเราตรงนี้เขาเรียกว่าหินแม่ช้างนอนตะแคงนะคะด้านบนจะเป็นส่วนหัวตรงนี้จะเป็นส่วนลำตัวมันค่ะ
อืม อ่ะเหมือนช้าง
ค่ะ
เหมือนช้างมาก
ค่ะ มาทางนี้นะคะแล้วมองย้อนไปข้างหลังตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าพ่อช้างเอราวัณสามเสียนสามหัวสามงวงค่ะ
อ๋อ
พ่อช้างยืนทั้งตัว
คือลงมาตรงนี้ตรงนี้
จ้า
อ่า
เมื่อกี้เป็นพ่อช้างแม่ช้างนะคะ ตรงนี้เป็นหินลูกช้างค่ะ
อ๋อ
หินช้างน้อย ระวังลื่นนะคะ ต่อไปตรงนี้เป็นประตูที่สองเขาเรียกประตูชำระบาปหรือว่าประตูบุญนะคะ
อ๋อ
เขาบอกว่าประตูนี้คนไหนหัวไม่โขกแสดงว่าบุญเยอะ ถ้าหัวโขกแสดงว่าเอาบาปมาทิ้งเอาบุญกลับบ้าน
งานเข้าผมละ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ผมจะรอดได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะคนหลังโตๆกว่านี้ยังรอดได้สบายเลย
อ่าฮะ
ระวังหัวนะคะ เอาขาลงแล้วก็ก้มต่ำค่ะระวังหัว
ครับ
มาเลยค่ะค่อยๆนะคะไม่ต้องรีบระวังหัว ตอนเอาขาลงนะคะระวัง ก้ม ก้มอย่างนี้ค่ะ โอเค ระวังหัวจ้า
โอเคผมรอด ไม่โดน
Oh, jumping.
อร่อย
Hello.
ฮะ
Tastes good.
ตรงนี้ค่ะอร่อย
Delicious
Delicious. <laughs>
ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าหิน
ตัวเล็กนิดเดียว
Yes.
เป็นเศียรปู่พญานาคค่ะตรงนี้นะคะ อันนี้เขาจะบวงสรวงกันทุกปีค่ะ
ไปก่อนละ
아니, 엄청
ระวังลื่นค่ะ
Too hot for you.
ต่อไปนะคะตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ของถ้ำเป็นประเภทสวยงามค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าดอกบัวบานคว่ำลงนะคะเขาถ่ายทำหนังเรื่องอังกอร์และอุโมงค์ผาเมืองค่ะ
อ๋อเคยถ่ายเรื่องอังกอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะตรงนี้อุโมงค์ผาเมืองแล้วก็ลงอุโมงค์สะทอ
อ๋อผมไม่ทราบ
ค่ะมาทางนี้เลย ต่อไปตรงนี้เป็นประตูที่3ประตูสุดท้ายนะคะประตูนี้จะลอดยาวหน่อย ประตูนี้นะคะเขาเรียกว่าประตูลับแลค่ะ ระวังหัวระวังหลังระวังของหล่นด้วยค่ะ
Yeah.
This one the last floor.
Okay, go.
ตามมาเลยค่ะ หินที่เราข้ามตรงนี้เขาเรียกว่าหินพญางูนะคะ
อ๋ออันนี้
What's your hair?
อันนี้
ระวังหัวค่ะระวังหัว
หินพญางู
I go
ระวังหัวนะคะ
here.
ตอนนี้เราได้ครึ่งทางค่ะ ขากลับเดี๋ยวเราจะกลับกันทางนี้จ้าเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอโชคขอพรพ่อปู่ฤาษีข้างหลังสำคัญ
อ่าครับ ได้ครับ
ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าหินม่านเทวดาค่ะ
หินม่านเทวดา
จ้า
อ๋อ
เป็นหินเป็น
อ๋อมันเป็นคล้ายๆม่าน
มันเหมือนผ้าม่าน
ประมาณ
และตรงนี้เป็นเสาหลักเมืองลับแลค่ะ
อืม เสาหลักเมืองลับแล
จ้า ตรงนี้เขาเรียกถ้ำลับแล ตรงนี้นะคะเป็นหินปอช้างข้างหลังจะเป็นม่านไทรย้อย
อืม
ต่อไปตรงนี้เป็นหินทรงเคียงคู่นะคะข้างหลังจะเป็นซุ้มฤาษีข้างบนเป็นหินย้อยลงมาเหมือนควันเทียนค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนตัวยูขึ้นคู่
จ้า ใช่ค่ะ
อ่า
ระวังก้อนหินข้างหลังค่ะ ต่อไปตรงนี้เป็นหินรูปมะละกอนะคะ
อ๋อผิวเหมือน
ใช่ค่ะตรงนี้จะเร็วกว่า นี่หินรูปมะละกอ ข้างบนตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าหินสำลีปุยฝ้ายค่ะหินขาวที่สุดในถ้ำเข้าลงที่แตมแห่งประเทศไทยปี35ค่ะ
อ๋อ
นี่ข้างบนนี่ค่ะ ก้อนนี้เลย
ก้อนนี้ครับ
นู่นค่ะข้างหลัง
อ๋อก้อนนี้
เนี่ยค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
หินสำลีปุยฝ้ายค่ะ
สำลีปุยฝ้ายอ่า
มาค่ะเรามากราบขอโชคขอพรพระปู่ฤาษีกันค่ะ จ้า พ่อปู่ฤาษีตาทอง เราคุกเข่าข้างนี้ได้ข้างบนจะเปียกหน่อยค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะเราจะไปได้อีกประมาณ อีก200กว่าเมตร
สอง
ไปไหม
ได้ครับได้
เป็นไข่ดาวค่ะ
อ๋อเหมือนไข่ดาว
ใช่ค่ะ มันเป็นน้ำหยดมันก็เลยกว่า
อ๋อ
ตรงกลาง ตรงนี้เป็นหินรูปไก่ฟ้าค่ะ ที่พวงมาลัยนั้นจะเป็นส่วนหัวนะคะแล้วก็คอลำตัวหาง
ไก่ฟ้าใช่ไหมอ๋อเหมือน
จ้ะ เป็นหินรูปไก่
เป็นไก่อันนั้นคือหัวแล้วก็หาง
จ้ะ ค่ะ
อ่า
ต่อไปตรงนี้เป็นหินรูป กรอบรูปค่ะ เนี่ยที่คุณสรพงษ์ชาตรีเขามาไทย
อ๋อ
เดี๋ยวเราย้อนกลับกันทางนี้เลยค่ะ
ได้ครับ
อยู่ตรงนี้นะคะ อันเนี้ยที่ขาวๆนี่มันหินงอกใหม่เนี่ยค่ะน้ำมันจะหยด
อ๋อ
ถ้ำเรานี่จะเป็นหินปูนถ้าว่าน้ำก่อตัวนานเข้านานเข้ามันก็จะเป็นอย่างนี้มา ขาวๆนี่
อันนี้เพิ่งงอกใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะงอกใหม่ค่ะที่ขาวๆนี่นะคะ
อ๋อ อันนี้เริ่มประมาณ นานหรือยังอะครับ
อันนี้ นานแล้วค่ะ มันจะแข็งตัวอย่างนี้เรื่อยๆถ้าหากเราไปจับมันก็จะก่อน
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ ระวังลื่นนะคะ
จริงๆก็ยังมีส่วนที่ยังไม่ได้เข้าไปค้นหาอีกใช่ไหม
ก็มันมีแล้วค่ะไปค้นพบหมดแล้วแต่ตอนนี้มันปิดไป2ถ้ำนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนฝนตก ปีที่แล้วน้ำท่วมแล้วก็เอาทรายจากใต้ดินขึ้นมาแล้วก็ปิดรูถ้ำมันเหลือนิดเดียว
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้ำตรงนั้นจะสวยมากค่ะถ้ำแก้วตรงที่เราจะลงนี้นะคะ เนี่ยข้างหน้าเราตรงนี้แต่ก่อนก็มีอีกหนึ่งถ้ำแต่ตอนนี้ปิดไปค่ะ
อ๋อ
เพราะดินมันสไลด์ตัว
มีโอกาสกลับมาเปิดใหม่ไหมครับ
ค่ะ
มีโอกาสกลับมาเปิดใหม่ไหมครับ
น่าจะเปิดอยู่ค่ะเพราะว่าต้องรอบูรณะอยู่ช่วงนี้เขาก็ยังกำลังสำรวจกันอยู่ค่ะ ค่ะแต่ก่อนตรงนี้ก็ไปเที่ยวได้แต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วเพราะมันอันนี้ไป
อ๋อ
น้ำมันกัดเซาะเยอะไปช่วงนี้ เป็นหลุมเหว แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นเหวค่ะเราต้องย้อนกลับทางเดิมนะคะเราจะลงทางนี้ไม่ได้แต่ 4-5 ปีที่ผ่านมาเขาทำทางลงตรงนี้ เขาเลยเรียกว่าบันไดทางด่วน
อืม อืม
เดินดีๆเป็นบันไดนะคะเดินไวๆเป็นสไลเดอร์ได้ค่ะ ระวังค่ะ
ผมก็ไม่ค่อยอยากเป็นสไลเดอร์ซะด้วยสิ อ๋อเมื่อก่อนเป็นเหวเลย
ใช่เป็นหลุมเหวค่ะเราจะลงไม่มีก็เขาก็ทำบันไดขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาแล้วทำให้เป็นทางลง
อ๋อ อ๋อ โหแต่
นะคะตรงนี้แคบและชัน
สูงมาก
ระวังค่ะระวังด้วย ต่อไปตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าหินขนฟ้าหน้าดำของตำและหน้ามืดนะคะระวัง
อืม จะโขกถ้าโขกไปยังไงก็มืดครับ
อ๋อมืดวิ่งอย่างซ้ำดีไม่ดีก็แตก
<laughs>
โดนหน้าแหกต่างหาก ตอนก่อนตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าช่องแก้วค่ะ
อ๋อ
นี่เราไปทางนี้ แต่ปีที่แล้วน้ำพามาถึงระดับนี้เราเอาทรายขึ้นมาเยอะเกิน
โอ้
มันเลยติดค่ะเนี่ยค่ะคราบน้ำเอง ระดับนี้เลย ปีที่แล้วจ้ะ
อ๋อระดับโอ้มิด
ค่ะ
ท่วม
น้ำออกจากทางนี้มาถ้ำเรานี่น้ำมันจะไหลออกจากใต้ดินมาค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าไม่มีรูปล่องที่ว่าน้ำจะไหลจากเขาจากอะไรลงมานี่ไม่มี มันจะเอาจากใต้ดิน
จากใต้ดินขึ้นมาอ๋อ
และตรงที่สระน้ำที่เราเดินเข้ามานะคะ
อ่าครับ
อันนี้น้ำก็ไหลออกจากถ้ำเลยค่ะไป
อ๋อ ซึ่งน้ำเป็นสีนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ และถ้าหาว่ายิ่งเข้าหาหน้าแล้งสู่เข้าหน้าแล้งมันจะปิ้งเป็นสีเขียวมรกตไป
อืม
เนี่ยค่ะน้ำเจาะอย่างนี้เลยไปทางนี้เลย
อืม
ตรงนี้เป็นประตูสองเอียงนะคะเอียงซ้ายมีบุญวาสนาเอียงขวาระวังหัวนะจ๊ะ นี่ค่ะน้ำมันจะไหลวนออกไปข้างนอกข้างล่างใต้ดิน
อ๋อก็คือ
ไหลไปทางนี้
อ๋อจะวนออกจากทางนี้เหรอใช่ไหมครับ
ไปค่ะ
อืม
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะแนะนำตรงนี้จะเป็นสองแยกสองทางนะคะทางนี้ไปเป็นถ้ำพระนอนพระนอนหงายที่พม่าสร้างไว้นะคะไปอีกประมาณ200กว่าเมตรค่ะ ไปจนสุดไฟฟ้าแล้วเดินย้อนกลับออกมาทางออกจะเป็นทางนี้
อืม อ่า
หน้าที่ของไกด์หมดตรงนี้ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีที่ได้เจอนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ที่เราลงไปเมื่อกี้ จำเป็นต้องใช้ไกด์ หนึ่งเพื่อสนับสนุนท้องถิ่น แล้วก็ การเดินลงไปคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าถ้าหลงขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นงานใหญ่ ทางที่เรากำลังจะไปอันเนี้ยไปเองได้ เพราะว่ามันเป็นทางตรงๆพี่ไกด์บอกว่าประมาณ200 เมตร แล้วเวลาเดินกลับก็คือเดินกลับทางเดิม ข้างในก็จะ เป็นพระนอนที่พี่ไกด์บอกไว้ ข้างบนสวย ยังมีน้ำที่หยดหยดลงมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะมีแบบมอสมีเฟิร์นขึ้น อันนี้ก็น่าจะเป็นพระนอน เงียบเงียบมาก ถ้าไม่พูดอะไรเลยนี่เงียบกิ๊บเลย มีข้อห้ามคือห้ามจุดธูป และที่เห็นก็ จะเป็นของเด็กเล่น ข้างบนก็จะเป็นพระนอน ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้ามเข้า โซนห้ามเข้าถ้าเข้าไปก็จะโดนปรับ 5,000 บาท ข้างในก็จะมืด แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับทางเดิม ถ้าเดินแบบเร็วๆเราคงใช้เวลาสักประมาณ 20 นาทีก็น่าจะเสร็จ เท่าที่เห็นก็มีคนเดินเข้ามาชมเรื่อยๆนะ โถงอันนี้สูง สูงมาก ก็จะเป็นเครื่องสำอาง เงียบแบบ ถ้าเราไม่เดินอ่ะ จะมีแค่เสียงแบบ เสียงน้ำที่หยด นอกนั้นคือเสียงแบบ เสียงความเงียบเลยอะ ระยะทางจากที่ไกด์ส่งเราสุดท้ายแล้วให้เราเดินเข้ามาเองด้านในตรงนั้น ประมาณสัก100 เมตร 150 เมตร ประมาณนี้ ไม่ได้ไกลมาก แล้วก็ทางเดินไม่ยาก เท่ากับที่ไกด์พาไป ก็จะมีป้ายบอกว่าไปถ้ำพระนอนกับไปนอกถ้ำ จ้างไกด์ 1 คน 200 บาท ถ้ามาเป็นกรุ๊ป 5 คนก็เฉลี่ยกันจ่าย แต่เมื่อกี้เราไม่มีกรุ๊ปเรามาคนเดียวก็ แล้วก็เราไม่รอกรุ๊ปเพราะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าก็200 บาท อันนี้เป็นเหมือนองค์เจดีย์เลย ไม่รู้ว่าเรียกองค์เจดีย์หรือว่าเรียกจอมปลวกหรือว่าเรียกอะไร ก็จะเป็นทรงคล้ายๆอย่างนั้น อ่ะมีชื่อเขาเรียกเจดีย์ทราย ตอนนี้มีอยู่1 2 3 4มีอยู่4เจดีย์ อันนี้เป็นหินเหมือนหน้าคนเลย อันนู้นคือทางที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ จุดสตาร์ทเริ่มจากนู่น ถ้ามา Chiang dao ถ้าไม่ ไปเที่ยวแบบชมวิว แวะถ้ำเชียงดาวก็ ลอง จ้างไกด์แล้วให้ ไกด์พาเดินเที่ยวดู สนุกดีเหมือนกันนะ น้ำข้างนอกใสมาก ดู ใสจนเป็นสีเขียวมรกตเลย ตัวใหญ่ๆ อันนี้กระดูกใช่ไหมครับ ไอตัวขาวที่ลายขาวข้างล่าง คืออะไรนะครับ กดคังอ๋อ บริจาคแล้วก็ หยิบ โบแต่ละสีที่เป็นคำอธิษฐานไปผูก ตามราว เรียบร้อยและนี่คือวัดถ้ำเชียงดาว